สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบ
โอเคครับกับสวัสดีท่านผู้เจริญแล้วก็ท่านสมาชิกชมรมคนชอบเกม LINE RANGERS ทุกคนกันด้วยนะครับโอเค วันนี้ผมได้เกียร์7ดาวมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือเกียร์ดาวกระจายลีโอนาร์ดซึ่งก็ ผมคิดว่า มันยังไงล่ะผมรู้สึกว่าผมคาดหวังเกินไปหรือเปล่านะครับค่า สถานะหรือว่าค่า status ของเกียร์ ผมคิดว่าเป็นสายพลังที่แบบอาจจะมีลด cooldown Ranger นะห่วงมาด้วยค่าพลังชีวิตแล้วก็ค่าต้าน skill แต่ที่ได้มาก็คือมันขัดไปหนึ่งอย่างก็คือ <laughs> ไม่ใช่สิสองอย่างเลยด้วยซ้ำก็คือค่าตีกายและอัตราการใช้ skill นะ เหมือนกับค้อนนะค้อนเนี่ยค่าพลังตีกายจะเป็นค่าพลังชีวิตแทนนะครับสำหรับค้อนลีโอนาร์ดนะ ซึ่ง น่าจะทำเป็นแบบอารมณ์เหมือนค้อนเลยแล้วกันนะ อย่างนั้นน่าจะดีกว่านะครับเพราะว่าบางครั้งตัวชนอ่ะมันก็แบ่งเป็น2ประเภทอีกก็คือประเภทที่มี skill damage นะแล้วก็ประเภทที่ไม่มี skill damage ยกตัวอย่างก็คงจะเป็นตัวไม่มี damage ก็คงจะเป็นโคนี่นักเรียนนะไม่ก็บาร์อนูบิสนะไอ้พวกประเภทตัวชนประเภทนั้นมัน ไม่ค่อยจะมี damage มันจะมา support ทีมเพื่อนซะมากกว่านะครับมันจะเป็น skill ทางด้านช่วยทีม อะไรประมาณนั้นนะโอเค แต่ก็ ไม่คาดหวังก็เท่ากับไม่ผิดหวังแล้วกันนะสำหรับเกียร์ดาวกระจายผมคิดว่ามันน่าจะเหมาะกับผู้เล่นที่เริ่มต้นมากกว่านะครับไอ้พวกเกียร์แบบนี้นะซึ่งน่าจะไปติดให้กับพวกตัวชนทั้งหลายแหล่นะแต่ใครที่ยังไม่มีตัวชนดีก็ไปติดให้กับไอ้พวก สายว่องไวก่อนก็ได้นะเพราะว่ามันมีค่าตีกายนะอันนี้ก็ผมมองว่าน่าจะใส่แก้ขัดไปได้นะโอเคสำหรับสายพลังนะก็เลือกค่าพลังชีวิตใน option 4แล้วกันนะครับเพราะว่า ยังไงล่ะ มันไม่มี <laughs> ค่าพลังชีวิตเป็นตัวตั้งต้นนะก็ต้องไปเลือกใน option 4ก็ตามนั้นนะครับแถมเปอร์เซ็นต์นะก็ไม่ได้เท่าเพื่อนนะมันก็ตันได้แค่ 400% นะแต่ถ้าเป็นค่าสถานะหลักมันจะได้ 444 นะ มันก็ค่าพลังชีวิตก็อาจจะแตกต่างกันนิดนึงนะโอเคประมาณนั้นนะก็เหมาะในการที่จะติดได้หลายตัวนะครับโอเค ติดส่วนตัวผมคิดว่าผมติดให้เอเรนก็ได้นะในทีมผมก็ติดให้เดียโบเลยแล้วกันนะว่ายังไงล่ะผมมีเทียนคริสต์มาสอยู่แล้วนะซึ่งผมคิดว่า ถ้าเขาออกแบบไม่ใช่สิ ทำ status มาประมาณนี้ก็น่าจะดีนะเป็นตีกายค่าพลังชีวิตแล้วก็ ต้าน skill ก็ว่ากันไปนะก็อารมณ์เหมือนกับ คาถาคริสต์มาสอ่ะประมาณนี้นะครับประมาณนี้แต่ option 4ก็ไปเลือกเอาเองนะบางคนก็เลือกตีกายบางคนก็เลือกพลังชีวิตนะถ้าเป็นอย่างนั้นมันจะดีมากเลยเพราะว่ามันทำให้ไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นเริ่มต้นหรือว่าผู้เล่น ที่เล่นมาประมาณหนึ่งแล้วมันค่อนข้างน่าจะใช้งานได้หลายด้านนะสำหรับตัวชนนะครับโอเค ประมาณนั้นเลยนะโอเควันนี้ คงมาพูดเรื่องเกียร์แล้วก็อาจจะพูดถึงเรื่องโคลโวกันนิดนึงนะเพราะว่า ยังไงล่ะ Collabo เดือนหน้า ผมคิดว่าผมก็ไม่รู้ว่าแน่ชัดว่าเป็นยังไงกันแน่นะแต่ผมก็ไม่ได้แบบคาดหวังจะเป็นเรื่องนั้นเรื่องนี้อยู่แล้วนะก็ตัวไหนมาก็มานะครับโอเค ผมคาดหวังแค่ Ranger มันจะเก่งไม่เก่ง ก็แค่นั้นเองนะ ไม่คาดหวังก็ไม่คาดหวังก็เท่ากับไม่ผิดหวังแล้วมั้งก็คงจะเป็นอย่างนั้นนะ โอเคไปก็ตี PVP กันสักนิดหน่อยนะ ถ้า collabo ในเดือนหน้าถ้าเป็น collabo ที่เรารู้จักก็อาจจะ เพิ่มอรรถรสในการเล่นเพิ่มมากขึ้นก็แค่นั้นเองนะโอเคแต่ส่วนตัวผมเนี่ยอยากให้โจโจ้มานะเพราะว่าช่วงนี้ กลับไปไล่ดูโจโจ้ทั้งภาค3ภาค4แล้วก็ภาค5นะ ก็อินช่วงนี้ยังอินอยู่นะก็ผมตอนนี้ผมน่าจะดูในทางมิวไทยแลนด์นะเป็นซับไทยนะครับ โอเคมีถึงภาค5นะ ทีมนี้โอ้อัดเลยแล้วกันนะโอเคถ้าจะโจโจ้มาผมอยากให้ โอ้โหพูดยากอยู่นะเพราะว่าแต่ละภาคมามันก็เดือดเดือดทั้งนั้นเลยแต่บางคนคิดว่าก็ภาค3นะภาค3ก็ยังไงล่ะตัวละครอย่างโจทาโร่นะก็น่าจะเป็นอะไรที่ ดูเท่นะดูดุดันนะโอเค แต่ว่าภาค5เนี่ยก็ไม่ได้น้อยหน้านะก็เป็น อย่างโจโรโนโจบาน่านะ ก็ Golden Experience ก็ผมคิดว่าถ้าเขาเอามาจริงๆเป็นการออกแบบที่โคตรเท่เลยนะเหล่าผู้ใช้ Stand ทั้งหลาย แต่ว่าถ้าเอามามันก็เรื่อง skill อีกนะครับ เรื่อง skill ก็น่าจะทำ skill ออกมายากนิดนึงนะเพราะว่าไม่ใช่สิตัวละครแต่ละตัวมีโอ้โหมีท่าค่อนข้างจะหลายแบบหลายแนวนะ โอเค มา เอาทีมนี้ ธาตุน้ำ2ธาตุไม้3นะ ก็น่าจะสู้ไหวอยู่นะโอเค ไป เดี๋ยวผมคิดว่า collabo หน้าผมต้องดูก่อนนะครับว่าจะยังไงถ้าไม่ถูกใจผมก็คงจะ <laughs> ไม่สุ่มเลยนะอาจจะไปสุ่มแค่เกียร์นะเพราะว่า collabo ชุดหน้าจะเป็นเกียร์สาย น่าจะสายป้องกันนะไม่ใช่เพราะว่าสายอาวุธเป็นของเจ้าริมารุไปแล้วก็คือพวก ใช้ skill อะโดนแน่นอนนะครับโอเคก็ รอบนี้น่าจะเป็นอย่าง ป้องกันนะเกียร์ป้องกันก็เกียร์ตรงกลางนั่นแหละครับ โอเคถ้าเกียร์ตรงกลางดีผมคิดว่าก็น่าจะสุ่มอยู่นะไอ้พวกมีรถแร่หรือไม่ก็ รถ cooldown Ranger นะ น่าจะมาติดให้กับเอมิเรียเอมิเรียผม cooldown ค่อนข้างจะนานไปนิดนึงนะถึงจะเป็น9ดาว cooldown แค่ 3.5 วิไหมเพราะว่าตอนนี้ผมก็ยังอัพเอมิเรียยังไม่เต็มเลยนะโอเค ก็โอ้โหยัง 4.2 เลยนะครับโอเคคลิปวิดีโอนี้ก็เอาไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันนะก็มาแนะนำเกียร์หรือว่าพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องเกียร์ที่เขาแจกมานะครับแต่ เกียร์ชิ้นนี้ก็แจกไปอีก1ชิ้นนะแล้วก็ยังมีรองเท้าเลโอนาร์ดนะครับแล้วก็มีแหวนเลโอนาร์ดอีกนะครับอย่างละชิ้นนะครับโอเคก็สำหรับสายฟรีผมคิดว่าก็ พยายามแล้วกัน login ให้ได้เร็วๆนะเพราะว่าเกียร์รองเท้าเลโอนาร์ดมันก็ค่อนข้างจะดีอยู่นะ มีทั้งค่าต้านค่าหลบนะค่าพลังชีวิตด้วยนะครับ option ที่4ก็ไปเลือกค่าพลังชีวิตเลยก็ได้นะครับโอเค ส่วนค่าตรงกลางนี่ก็เลือกเอาอย่างอื่นไม่ก็ตรง ดาวกระจายเลือกเป็นพลังชีวิตส่วนช่องกลางก็เลือกเป็นรถแร่เหมือนผมก็ได้นะมันจะยังไงล่ะทำให้ Ranger ตัวนั้น มันเล่นได้ง่ายขึ้นนะโอเคประมาณนั้นแล้วกันนะโอเค สำหรับคลิปวันนี้ผมคิดว่าเอาไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันนะก็เจอกันโคโลโบหน้าเลยแล้วกันนะโอเค ไปคลิปนี้ก็สวัสดีครับ